พาแม่มากินข้าว <laughs> แกดูทำแกล้งแม่ เอาแม่คืนไม่ให้เหรอ เอามะนาวบีบสิ
เอาเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปสรรหาแกล้งแม่ เอามาให้ข้านี่ เอาเปลือกมะนาวมาไปแกล้งแม่ทำไม
ไป
แม่รอต้มยำ กินหมูทอดมะนาวไอ้หมูสามชั้นไปก่อน อ้าวหาวแล้วหาวแล้ว
อาจจะนอนหรือจะ
เพิ่งจะตื่น
แบบไอ้นี่
เพิ่งจะตื่นเมื่อ6 โมงนี่หาวอีกแล้ว
ไอ้ของขวัญ
เองยังจำได้อีกอะ
โตเป็นสาวแล้วว่ามัน
เออ
ของขวัญ
แบ็คพิงค์ไงของขวัญแบ็คพิงค์
เจนนี่ ลิซ่า
เขาชอบลิซ่า เขาไม่ได้ลืม รอแป๊บนึง
ซ่าเวที
ไข่เจียวมาแล้ว มาเรื่อยๆกับข้าว รอต้มยำ
แม่ลองชิมแม่จะบอกว่าอร่อย
มาแล้วนน
อาปากเห็นปะ
เห็น โอเค กินข้าวก่อนนะจ๊ะ